ครับ เรามาสร้างวงจรด้วย โปรแกรม OrCAD นะครับ ผมจะสร้างวงจรกรองความถี่แบบพาสซีฟนะครับ ครับเรามาที่ Start นะครับ Start แล้วก็ที่โปรแกรมครับ เมื่อกี้เลยครับ รอแป๊บนึงครับ เครื่องมันช้าครับ
อี
เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะได้หน้าต่างนี้ครับ เราก็มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อของไฟล์นะครับ ผมจะตั้ง VV นะครับ ตั้งภาษาอังกฤษตอนนั้นนะครับ ภาษาไทยไม่ง่ายครับ Get on now นะครับ คลิกอันล่างนะครับ โอเคครับ ครับจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ สีขาวๆนะครับ ครับเรา ก็มาคลิกที่ Back Part นะครับ นี่รูปนี้นะครับ ดูดีนะครับ จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้คือไว้หาอุปกรณ์นะครับ พิมพ์ก็อยากหาอุปกรณ์อะไรก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ผมจะ R นะครับ Register นะครับ พิมพ์ R ลงไปเลยนะครับ ครับ R นะครับ R 1ตัวครับ VAC นะครับ ผมจะ VAC นะครับ VAC ผมก็พิมพ์เลยครับ VAC นะครับ ง่ายๆครับ โปรแกรมนี้ง่ายมากเลยครับ VAC ครับ ตั้งเลยนะครับ ครับเสร็จนะครับ ต่อไป C ครับ C Capacitor นะครับ C นะครับ โอเคเลย C นะครับ 1ตัวครับ C 1ตัว แล้วก็ L ครับ L L ครับ ครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ครับ แล้วก็ ground นะครับ อยู่ด้านขวานะครับ ground นะครับ มาเราก็มา ตกแต่ง อุปกรณ์วางให้เป็นที่เป็นทางนะครับ ต้องรีบครับทำช้าๆเพื่อความถูกต้องนะครับ ครับ เราก็มาต่อเลยนะครับ
มีคนนะ
ต่อเรื่อยๆนะครับ ครับต่อเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนค่าของอุปกรณ์แต่ละตัวนะครับ กดออกก่อนนะครับ ค่า R1 นะครับ คลิกค่ามันครับ ดับเบิลคลิกครับ R1 50 ครับ 50 โอเคเลยนะครับ capacitor ตัวที่1นะครับ อันนี้ก็ เปลี่ยนค่าก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ เป็น50 50 UH นะครับ โอเคนะครับ ไปค่า L นะครับ ครับเป็น 50ครับโอเคเลยนะครับ ไป เป็นแหล่งจ่ายครับ V ครับ ดับเบิลคลิกออกมานะครับ ครับอันนี้จะเป็น 0นะครับ Name add value นะครับโอเคเลยนะครับ ครับ ทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ครับจะได้ค่าแบบนี้นะครับ เอามาต่อเลยนะครับ ค่าอะไรก็จะวัดอะไรก็ต่อเลยครับ นี่ แล้วก็ไป PS Spice นะครับ New เหมือนเดิมครับ ผมจะตั้งเป็น CC นะครับ ให้ครับ โอเคนะครับ คลิกนี้ครับแล้วก็ไปที่ AC Sweep นะครับแล้วก็ ตั้งค่า 1K นะครับ 1K 10 เมกนะครับ M นะครับ EG EG นะครับ 1ครับ แล้วก็โอเคเลยครับ โอเคเลยครับ มาต่อไอหาค่าอะไรก็ต่อดูเลยนะครับ รูปไอนะครับแล้วก็รันดูนะครับ คลิกกันดูนะครับ ครับลองมารันนะครับรัน PSpice ดูนะครับ ผิดผิดถูกถูกก็ลองกันใหม่ได้นะครับ มันก็จะได้ กราฟหน้าตาแบบนี้นะครับ
หลังจากนั้นไปเปลี่ยนค่า
หลังจากนั้นก็เปลี่ยนค่านะครับ คลิกที่รูปนั้นนะครับ แล้วก็ พิมพ์ว่า param นะครับ P A R นะขึ้นมาแล้วนะครับ เอาตั้งไว้นะครับ แล้วก็ double click ครับ ที่ param นะครับ มาดูหน้านี้นะครับ ก็ new ครับ ตั้งชื่อ R นะครับ โอเคเลยครับ 50นะครับ 50 display เหมือนเดิมเลยนะครับ ทำเหมือนเดิมนะ apply ครับ ครับเราจะได้ param R เท่ากับ 50 นะครับ เราก็มาคลิกที่ R1 ครับ เปลี่ยนค่า ปีกกานะครับ ปีกกา แล้วก็ใส่ R เข้าไปนะครับ โอเคเลยครับ P Spice ครับ New Edit ครับ 5ครับ พิมพ์ R ลงไปนะครับ 50ครับ 100ครับ 200ครับ โอเคเลยนะครับ แล้วก็รัน PSpice ดูนะครับ กดโอเคนะครับ ครับแล้วก็จะได้กราฟที่เปลี่ยนค่าแล้วจะได้ กราฟใหม่ขึ้นมานะครับ ที่เปลี่ยนไปตามค่าของมันนะครับ ครับผมก็ ขอจบ การ สร้างวงจรด้วยโปรแกรม OrCAD วงจร กรองความถี่แบบพาสซีฟนะครับ ครับเพียงแค่นี้นะครับ อยู่ไหนที่ เฮีย ตัดชิบหาย